วันนี้บ่าวนนท์จะมาทำแกงเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างครับ ใส่ยอดผักติ้วแล้วก็ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู ครับใส่พริกกะเหรี่ยงไปด้วยครับเนี่ยมีเครื่องก็มีหอมแดงกระเทียมสัก2 กลีบสไตล์บ่าวนนท์คือเก่าครับมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตำหอมแดงกันครับ ใส่เข้าไป นี่ครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปเลยครับ สไตล์บ่าวนนท์ครับท่านผู้ชม นี่ครับตำเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งน้ำรอน้ำมันเดือดอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่หม้อครับ เอาเห็ดใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แกงเห็ด บดหรือว่าเห็ดกระด้างสไตล์บ่าวนนท์ครับท่านผู้ชมนี่ครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับท่านผู้ชม ครับ สุกแล้วครับท่านผู้ชม แล้วเราก็เอา ผักติ้วใส่ลงไปนะครับ โอ้โหใส่ผักติ้วลงไป นะครับหลังจากผักติ้ว ใส่ผักติ้วสุกเสร็จแล้วก็ รสชาติออกแล้วครับแล้วเราก็ใส่ ผักอีตูหรือว่าผัก ใบแมงลักลงไปเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมโรยหน้าไปเลยครับ เนี่ยหอมหอมหอมเลยครับ แล้วก็ตามไปด้วย พริกกะเหรี่ยงเลยครับโรยหน้าลงไปเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมสไตล์บ่าวนนท์ครับ โอ้ยหอมผักอีตูมากเลยครับ หอม ใบแมงลักมากเลยครับเนี่ย นี่ครับ แกงเห็ดบด ใส่ผักติ้วแล้วก็ผักอีตูสไตล์บ่าวนนท์ครับแซ่บๆครับท่านผู้ชมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอเคครับแล้วเราตักใส่จานกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับ วันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินนะครับแกงเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างครับตามฤดูกาลครับนี่แล้วก็มี ไอ้น้ำพริกปลาทูครับ มีดอกกระเจียวกับด้วยครับอันนี้ลวกแล้วก็ อันนี้ไม่ได้ลวกครับ ตามฤดูกาลของมันครับเนี่ย ปีละครั้งครับเนี่ยดอกเนี่ย มีผักกับหลายอย่างเลยครับมาครับท่านผู้ชม ข้าวเหนียวก็ซื้อเข้ามาครับ ข้าวเหนียว มาครับ มาแซ่บน้ำกันครับ คุยน้ำพริกปลาทูกันครับ สดๆนี่ผมยังไม่เคยกินครับ รสชาติไม่รู้เป็นยังไงครับเนี่ยลองชิมดูครับ วันนี้มากินอาหารพื้นบ้านแถวภาคอีสานครับสไตล์บ่าวนนท์ครับท่านผู้ชม กลิ่นมันหอมมากเลยครับกลิ่นสดๆ แล้วก็มี ยอดผักติ้วครับ กินกับด้วยครับ ช้อน ร้อนๆเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้แซ่บมาก เห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างครับ ใส่ ผักอีตูแล้วก็ใส่ ผักติ้วครับสไตล์บ่าวนนท์ครับ แซ่บๆครับ ลมแรงมากเลยครับ น้ำพริกปลาทูไม่ได้ถ่ายทำให้ดูครับ อร่อยมากเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ